The Mask Ghost <laughs> สวัสดีครับน้องมุก
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เนตร
โอ้โหวันนี้พี่รบกวนจริงๆเลยมันดึกไปหน่อยเลย
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
เออน้องมุกช่วยพี่เนตรเสียงดังหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้
ตอนนี้เสียงโอเคไหมคะ
อ่ะ เสียงโอเคแล้วค่ะเออ
ค่ะ
จ้าโอ้โหพี่เนตรต้องขอขออภัยจริงๆเนาะปกติแล้ว
ค่ะ
มันจะนัดกันประมาณสักสามทุ่มอ่ะสองทุ่มสี่สิบอะไรเงี้ยแต่สายแรกนี่มาเกือบสี่ทุ่มเลย เออ
ค่ะ
น้องน้องน้องมุกหลับไปหรือยัง
ค่ะ อ๋อยังค่ะแต่ก็
เออ เคิมเคิม
รออยู่ข้างล่างเมื่อกี้ก็เลยขึ้นไปข้างบนค่ะเพราะว่าหายใจไม่ออกใส่แมส
เออ อ๋อจ้าจ้าจ้า โอ้พี่เนตรขออภัยนะ
ค่ะ
ขอบพระคุณที่แชร์นะฮะที่เข้ามาแล้วอ่ะโอเคเรามาเล่าเรื่องกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเพื่อจะไม่การเสียเวลานะมันจะดึกมากไปเนาะ
ค่ะ
น้องมุกวันนี้มาในเรื่องท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
อ่ะน้องมุกเชิญเลยครับ
ค่ะเรื่องเนี้ยเกิดเมื่อเดือนเดือนมีนาที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วเกิดที่คอนโดย่านบางกะปิค่ะ
อ่ะ
วันที่เกิดเหตุอ่ะ
เดี๋ยวนะน้องมุก
แฟนค่ะ
น้องมุกไม่ต้องไม่ต้องบอกชื่อคอนโดนะ
ค่ะ
อ่ะโอเคเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ ค่ะวันที่เกิดเหตุอะค่ะแฟนมุกอะนั่งดูทีวีอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วมันมีฉาก love scene นะคะ
เออ
แฟนมุกก็แบบเหมือนในหัวเราก็คิดตามฉาก love scene ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วหางตาของแฟนมุกอะค่ะ ก็เหมือนเห็นเงาแบบแวบไปแวบมาอยู่นอกระเบียงอะค่ะ
อ่า
แล้วแฟนก็คิดว่าเฮ้ยมันแบบมันไม่ใช่คนน่ะเพราะว่าแบบเราอยู่ชั้นสูงมากไงเออก็แบบรู้แล้วว่าเป็นผีแฟนก็เลยแบบปิด ม่านนะคะปิดม่าน แล้วพอคราวนี้เสร็จ หมูก็ หมูก็กลับมาจากข้างนอกใช่ไหมคะไปทำงานมากลับมาปุ๊บก็มานั่งคุยกับแฟนอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นแฟนยังไม่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
อืม ครับ
พอคราวนี้เสร็จหมูก็แบบสักพักหนึ่งค่ะหมูก็แบบอาบน้ำทำอะไรเข้าห้องนอนก็เข้าไปนอนแล้ว สักพักใหญ่ๆเลยค่ะแฟนก็เข้าไปตาม
อืม
ไปไปนอนตามอะค่ะ แล้วพอนอนไปนอนมาใช่ไหมคะอยู่ดีๆแฟนก็สะดุ้งตื่นแล้วก็บอกว่า ได้ยินเสียงผู้หญิงเรียก บอกว่า เราชอบเธอ
เฮ้ย
ค่ะบอกว่าเราชอบเธอเรา เราอยากมีอะไรกับเธอแล้วแฟนแล้ว แล้วมุกก็เงียบอะค่ะแล้วบอกว่าอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนก็บอกว่ามันมีเสียงผู้หญิงดังอยู่ในหัวจริงๆ เป็นเราก็บอกว่าเราชอบทั้งผู้หญิงทั้งทอมเลย
อืม
เหมือนเป็นเสียงผู้หญิงอะเหมือนดังอยู่ในหัวค่ะแล้วเราก็เลยบอกว่าเออเออนอนนอนไปก่อนเผื่อมันแบบจะบอกอะไรได้มากกว่านี้อะค่ะ
อา
เออแล้วพอแฟนก็
คือ คือเดี๋ยวนะน้องมุก น้องมุกขอโทษนะ
ค่ะ
คือแฟนน้องมุกเนี่ยเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นทอม
ค่ะ อ่าเป็นผู้หญิงค่ะ
อา ๆๆอ๋อ
เป็นเลสเบี้ยนนะคะใช่
ครับๆ ๆ
ค่ะ แล้วก็นอนพอนอนไปรอบสองใช่ไหมคะแฟนก็สะดุ้งตื่นมาบอกว่านอนต่อไม่ได้แล้ว แล้วเราก็เลยบอกว่าเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแฟนก็บอกว่า ก็ สักครู่นะคะ
ครับ
เมื่อกี้โทรศัพท์ดังฮัลโหลค่ะ
อา ๆ ครับ ๆ
ค่ะ ค่ะแฟนก็แฟนก็บอกว่า มันมี ผีผู้หญิงอะค่ะพูดว่าขอมาสิงร่างได้ไหม
เฮ้ย
ค่ะขอมาสิงร่างได้ไหมคืออยาก มีชีวิตที่ดีกว่านี้อยากดูหนังอยากกินข้าวอยากมีชีวิตที่ ดีกว่า ตอนที่ไม่ใช่คนนะคะ
อืม
เออ แล้วเขาพูดอย่างนี้เราก็เลยเฮ้ยอะไรวะคืองงมากเลยอะคือผีตัวเนี้ยแบบเป็นสัมภเวสีเลยอะค่ะ
เออ ครับ ๆ
ค่ะแล้ว แล้วแฟนก็บอกว่าตอนที่นอนไปแป๊บนึงอะเหมือนมันฝันเร็วมากฝันว่า ไปห้างห้างหนึ่งแล้วไปเหมือนมุกไปกับแฟนนะคะแล้วก็ไปลองเสื้อ เข้าไปห้องลองเสื้อค่ะ มุกก็จัดเสื้อให้แฟนอะไรอย่างเงี้ยในฝันนะคะจัดเสื้อให้แฟน
ครับ
แล้วจากหน้ามุกอะค่ะพอแฟนแบบมองหน้ามุกปุ๊บกลายเป็นหน้าผีผู้หญิงคนนั้นอะ
เฮ้ย
ค่ะ แล้ว ผีผู้หญิงคนนั้นอะเขาก็เหมือนพยายามลวนลามแฟนมุกอะค่ะ
เออ
ใช่แล้วแฟนมุกก็เลยแบบดิ้นดิ้นแล้วก็เหมือนวิ่งออกมาค่ะ แล้วพอวิ่งออกมาก็กลายเป็นว่าเหมือนเข้าไปอยู่อีกฝันอีกฝันหนึ่งอะค่ะ
อืม
คือเห็นว่าผู้หญิงคนเนี้ย เป็นชู้กับทอมแล้วเหมือนแฟนของทอมอะค่ะ รู้ว่าผู้หญิงเนี้ยเป็นชู้กับแฟนตัวเอง
อืม
เขาก็เลยดักฆ่าผู้หญิงคนเนี้ยที่ ลานจอดรถบริษัทแห่งหนึ่งอะค่ะ
อืม
ด้วยการขับรถชนอัดกำแพง
เออ
ตายคาที่เลยค่ะ
คือ คืออันเนี้ยมันคือในฝันของเรา หรือว่า อ่า มันเป็นภาพ
ในฝัน
อา
เป็น ในฝันของแฟนนะคะ
อ๋อ ในฝันของแฟนเรา เอ
ใช่ใช่ค่ะ
อ ๆ ๆ ครับ
ในฝันในฝันของแฟนเรา
เออ
แล้ว เราก็ตัดมาเป็นหน้าผู้หญิงที่เป็นผีอะค่ะ
อืม
เราบอกว่ามึงรู้หรือยังว่ากูทรมานแค่ไหน
อืม
ค่ะแล้ว
เออ
ใช่น่ากลัวมาก แล้วพอคราวเนี้ยมุกอะก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้แหละมุกก็เลยด่าผีไปบอก
เออ เออ
มุกก็เลยด่าผีไปบอกว่า ขอพูดคำหยาบนะคะค่ะ ตอนมึงเป็นคนอ่ะมึงก็เป็นชู้กับชาวบ้านแต่พอมึงเป็นผีมึงก็เป็นผีจันไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าค่ะแล้วมุกก็บอกว่าเดี๋ยวมึงอ่ะ เดี๋ยวกูอ่ะจะเชิญท้าวเวสสุวรรณมามาปราบมึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วไอ้ผีตัวเนี้ยก็หัวเราะอะค่ะคือมุกได้ยินเลยอะมันหัวเราะแบบดังมากเลยอะ
เออหัวเราะเหมือนเยาะเย้ยเรา
ค่ะ ใช่ค่ะหัวเราะแบบเยาะเย้ยแล้วก็พูดว่าอย่างมึงเนี่ยนะจะทำอะไรกูได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เออ
ใช่ แล้วมันก็หัวเราะดังมากอีกครั้งหนึ่งอะค่ะเราก็เลยแบบอีไม่ไหวแล้วไอ้ผีตัวนี้นี่มันร้ายจริงๆ
อืม เออ
ก็เลยกำ กำท้าวเวสสุวรรณที่เป็นสร้อยคออะค่ะ
ครับ
ค่ะกำแล้วก็มองท้าวเวสสุวรรณแล้วก็นั่งสมาธิแล้วแล้วมุกอะก็ตั้งจิตถึงท้าวเวสสุวรรณบอกว่า ท่านโปรดช่วยลูกด้วยตอนนี้มีสัมภเวสีอะ มารังควาน ลูกกับแฟนลูก ซึ่ง เขา เขาไม่กลัวเลยอะแล้วก็ไม่กลัวท่านด้วย สักพักหนึ่งมุกก็แบบนั่งไปอะค่ะ แล้วมุกรู้สึกว่าตัวมุกอะ หัวมันหมุนนะคะ
เออ
มันปวดหัวมากมันหมุนติ้วติ้วติ้วเป็นวงกลมเลยอะค่ะแล้วจะอ้วก กำลังจะอ้วกมุกก็กั้นไว้อะค่ะแล้วก็ตั้งสติไว้ไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสักพักหนึ่งมุกก็ลืมตาขึ้นมาแล้วก็บอกแฟนว่า ท้าวเวสสุวรรณกำลังจะมา
อืม
แล้วแฟนอะ พอมุกพูดจบปุ๊บอะแฟนแบบเอามือไปกุมหูเลยค่ะบอกแล้วบอกว่าท่านกำลังมาจริงๆแล้วแฟนบอกว่าเสียงที่เดินนะคะเป็นเสียงเหมือนฝีเท้าแบบเสียงฟ้าผ่าเลยค่ะ
เออ คือมันมันมันเป็นความรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
ท่านมาใช่ไหม?
ใช่ค่ะได้ได้ยินเหมือนมันดังในหัวค่ะ มันก้อง
เออ
มันก้องอยู่ในหัวเลยเป็นเสียงฝีเท้าแต่ไม่ใช่เท้าธรรมดาแบบดังแบบฟ้าฟ้าลั่นเลยอะค่ะดังมาก
เออ อุ๊ย ขนลุก
แล้ว เราก็เห็นแล้วเราอะก็เห็นภาพในหัวว่าผีผู้หญิงคนนั้นน่ะกราบท้าวเวสสุวรรณนะคะ
เออ
แล้วก็พูดว่าอุ๊ยหนูยังขนลุกอยู่เลย
เออ ๆ
แล้วก็พูดว่าอย่าทำอะไรหนูเลยนะอะไรอย่างเงี้ยหนูผิดไปแล้ว ผีมันพูดอย่างเงี้ยค่ะท้าวเวสสุวรรณก็ไม่ฟังอะค่ะท่านก็เลยกระทืบ
เออ
กระทืบผีตัวนั้นนะคะแล้วก็ใช้กระบองตีลากจับคอเสื้อเหวี่ยงอะค่ะ
เออ
แล้ว แล้วมุกก็แบบเหมือนหันไปดูแฟนใช่ไหมคือแฟนอะลงไปกองกับพื้นแล้วอะ
เออ ๆ ๆ
เหมือนคนโดนซ้อมอะค่ะเขาแบบขดตัวแบบคนโดนซ้อมเลยอะค่ะ
ครับ
เราก็ลงไปจับแฟนแล้วบอกเฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งแฟนก็วิ่งเข้าห้องน้ำค่ะแล้วไปอ้วกที่ชักโครก
อา
แบบอ้วกออกมามีแต่ฟองค่ะฟองเต็มไปหมดเลย
เออ
แล้วแฟนก็ขดตัวค่ะจับท้องแล้วบอกว่าผีตัวเนี้ยพยายามทำให้เห็นว่ามันอะโดนซ้อมยังไงแบบไหน
อืม
ใช่ค่ะเหมือนให้แฟนเรารู้สึกไปด้วยอะ
เออ
แฟนก็ขดตัวแบบ หืมขดตัวแล้วก็สังเกตดูที่ขาที่แขนอะไรค่ะมีรอยแบบรอยเขียวช้ำขึ้นมาเลยอะค่ะ
เออเออเออ
แบบทันทันทีเลยอะเราก็ตกใจแล้วเฮ้ยเป็นไรหรือเปล่าเป็นไรหรือเปล่าเราก็ตกใจ แล้ว ผ่านไปประมาณสักสามสิบนาทีอะ แฟนก็แบบค่อยๆคลายตัวขึ้นมาแล้วบอกว่าแล้วก็พูดแบบเหนื่อยมากอะค่ะ
อืม
บอกว่า ท่านท่านแบบเอามันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ท่านท่านหิ้วมันไปแล้วเราก็เลยดูเนื้อตัวแฟนคือรอยที่เขียวๆว่าหายไปหมดเลยค่ะ
โอ้ เออเออ
ใช่ แล้วพอวันนี้เสร็จอะ เราก็แบบเฮ้ยพาแฟนไปไว้ที่เตียงอะค่ะแล้วเราก็นั่งสมาธิขอบคุณท้าวเวสสุวรรณนะคะ
อืม โอ้โฮ
ใช่ คือแบบมันเป็นเรื่องที่เหมือนจะเวอร์นะแต่มันคือเรื่องจริงอะค่ะ
เออ โอ้โฮ
ใช่
พี่เชื่อพี่เชื่อ
ค่ะ
เออเออ
แล้ว แฟนมุกเป็นคนค่อนข้างจิตอ่อนนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นแฟนมุกเป็นคนที่แบบเห็นพวกสัมภเวสีผีพวกเนี้ยบ่อยมาก
เออ
ค่ะ
เออ คือพูดง่ายๆเนี่ยเราเนี่ยอยู่กับแฟนแล้วอยู่ดีๆเนี่ยแฟนเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมัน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 เป็นฉากที่
ใช่
love scene อะไรในละครในหนังอะไรทั่วไปก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่อยู่ดีๆเนี่ยมันมีเงาอยู่ตรงระเบียง
ค่ะ
แต่พอเงานั้นสักพักเนี่ยมันก็เข้ามาหาเรา
ใช่
เข้ามาหาเราแล้วก็เหมือนจะมาสิงร่างเราอะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นน่ะผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เข้ามาเนี่ยเขาก็เข้ามาในฝันว่าเขาเสียชีวิตอย่างไร
ใช่ค่ะ
พอรู้ว่าตัวเองเสียชีวิตยังไงแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยก็ไปคบกับทอม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เหมือนทอมคนนั้นก็มีแฟนอยู่แล้วก็เหมือนเป็นชู้เขา แล้วตอนที่เป็นผีก็ไม่ดีอยู่แล้วแล้วอยู่ดีๆก็จะมาเข้าร่างเราแล้วจะมาทำให้เรา
ค่ะ
อ่าผิดใจกันหรืออะไรกันแล้วแล้วก็เลิกกันอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออแล้วทีเนี้ยเราก็เลยขอองค์ท่าน อ่าท้าวเวสสุวรรณที่เราเคารพนับถืออยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆเนี่ยองค์ท่านก็มาช่วยจริง
ค่ะ ใช่ค่ะท่านมาช่วยจริงๆค่ะ
ๆเออ เออ โอ้โฮ พี่
คือถ้าไม่ได้ท่านนี่คือแบบไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปอะค่ะ
เออเออเออโอ้โฮพี่ฟังสดแล้วพี่
ใช่ค่ะ
ขนลุกเลยอะ นี่ขนาดพี่ฟังจากอ่าน้องมุกครั้งหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
แต่มาฟังครั้งนี้ทำไมพี่รู้สึกขนลุกก็ไม่รู้
ค่ะ
เพราะว่าตัวเองตัวพี่เนี่ยนับถือท้าวเวสสุวรรณอย่างอย่างสูงอะพูดง่ายๆ เออแล้วก็แล้วพี่ก็
ค่ะ
เออนับถือมาตลอดเวลาไปไหนมาไหนพี่ก็คล้องอยู่ตลอดเนาะ เออ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะผีตัวนั้นก็มาอีกไหม
ไม่มาแล้วก็หายไปเลยค่ะ
อืม แล้วอยู่ดีๆ
คือท่านหิ้วไปจริง
เออ เออ คือเรากับแฟนเนี่ยเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วไหมหรือว่าเพิ่งเจอครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย
ๆใช่ เป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วแล้วก็เจอบ่อยมากค่ะ
อ๋อ เออ
ใช่
เออเออเออ
แต่ว่าพวกส่วนใหญ่พวกสัมภเวสีอะจะไม่มายุ่งกับหมูไงจะไปยุ่งกับแฟน
เออ
ค่ะ
เออเออเออ เออเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยน่ากลัวนะที่คุณมุกเล่าให้ฟังเออเออวันนี้ดึกไปสักหน่อยพี่เนตรก็ขออภัยจริงๆแล้วก็ขออภัยทุกท่านที่เข้ามาฟังด้วยแต่ว่าเรื่องน้องมุกเนี่ยน่ากลัวแล้วถ้าเกิดว่ามีเรื่องไหนที่
ค่ะ
อ่าอยากจะมาเล่ากับพี่เนตรอีกเนี่ยเชิญเลยนะ
ได้เลยค่ะ
เออเพราะทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นอยู่ค่ะ
เออเออเออ
ใช่
ชัดเจนกว่าเดิมไหมเห็น
สดสดร้อนๆก็มี
สดๆร้อนๆก็มีอ่ะลองลองเกริ่นๆสักนิดดิ
<laughs> ยัง มันเป็นนิดๆหน่อยๆอะค่ะคือมันสั้นมากคือเมื่อ
เออ
สองสามอาทิตย์ก่อนอะ ขับแฟนขับรถกลับบ้านกับแฟนนะคะแล้วมันจะถึงทางโค้งตรงถนนตรงที่จะเข้าคอนโดอะค่ะ
อืม อืม
มันเป็นป้อมยามอยู่ตรงสี่แยกอะค่ะไอ้ป้อมตำรวจอยู่ตรงสี่แยกอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วรถคันข้างหน้าเขาเหมือนแบบจะขับไปชนป้อมตำรวจอะค่ะ
เออ
เหมือนโค้งไม่พ้นอะไรเงี้ยแล้วปากหนูก็ก็พูดว่า
เออ
รถมันจะเข้าไปชนป้อมตำรวจหรือเปล่าวะ แล้วอยู่ดีๆอ่ะ
เออ
ก็เห็นเงาในป้อมตำรวจนะคะเราก็มองไปเอ๊ะตำรวจหรือเปล่าพอมองไปดีๆไม่ใช่ตำรวจค่ะ
เออ
เป็นผีอะค่ะแลบลิ้น
โอ
แลบลิ้น้ปาดกระจกอะแล้วก็มองเหลือบตามาที่รถคันสีเขียวอะค่ะ
ย เอ้ย
อุ้ยตอนนี้ยังขนลุกอยู่ที่ขนลุกมากแลบลิ้นปาดลิ้นที่กระจกอะค่ะ
เออ
มองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็กรีดลั่นรถบอกว้ายอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออโอ้โฮ
เราก็บอกว่าผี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 อย่างเงี้ยค่ะ
เราเห็นคนเดียวไหมแฟนเราเห็นไหม
ใช่ แฟนไม่เห็นค่ะเราเห็นคนเดียว
เออ เออๆ
เหมือนแบบปากเราพังพูดไปไงคะแบบ <laughs> ใช่แล้วเหมือนผีเขาได้ยินนะคะ
เออ โอ้โฮ แสดงว่าเรา
อืม
เป็นคนที่ เออเรียกว่า ตามันเปิดเนาะเซนส์เปิดทุกอย่าง ตอนนี้มันจะเห็นได้ง่ายเลยเออๆๆๆโอ้โฮ
ค่ะ ใช่ คือก็เห็นอย่างนี้มาตั้งแต่อายุสิบสามปีแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
ใช่ ค่ะ
เอาละวันนี้เดี๋ยวมันจะดึกเกินไปเนาะสำหรับน้องแล้วก็เดี๋ยว
ได้ค่ะ
ก็ขอให้น้องดูแลสุขภาพดีๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะที่ไม่เช่นกันค่ะ
เออขอให้มีความสุขนะแล้วยังไง มาเล่ากันใหม่นะอย่าเพิ่งเบื่อพี่เนตรนะก็รายการพี่เนตรก็ตะกุกตะกักอาจจะปรับปรับจูนกันนิดๆหน่อยๆขออภัยจริงๆนะครับ
ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
อ่ะโอ โอ้โหขอบพระคุณมากนะน้องมุกนะ โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ